การบ้านวันที่ เจ็ด กรกฎาคม นะคะ สองตัวนี้ อ่ะ มาดูที่ตัวแรกนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ ดอชดา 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 ออกเสียงว่า ดอชดาดอ ดอชดาดอ เดี๋ยวเด็กๆลองมาลากเส้นตามลูกศรพร้อมๆกันนะคะ หัวกลม ขึ้น ปากแหลม หลังคาโค้ง ลงมา หางม้วนเข้า ชึบ ยังไม่ต้องยกมือนะคะ ลองลากไปก่อน อีกรอบหนึ่ง หัวกลม ลากขึ้น ปากแหลม หลังคาโค้ง ลงมา หางม้วนเข้า นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเขียนตามรอยประกันดูนะคะ พร้อมแล้ว เริ่มเลยนะคะ เริ่มจาก หัวกลม ลากขึ้น ปากแหลม หลังคาโค้ง ลงมาจนสุดเลย หางม้วน ชึบ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ลองดูนะคะ พร้อมกัน หัวกลม ลากขึ้น ปากแหลม หลังคาโค้ง ลงมา หางม้วน ชึบ ทำได้ไหมคะ ลองเขียนดูนะคะ สู้ๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู ถ้าไม่มีรอยประเราจะเริ่มเขียนยังไง เริ่มจากจุดนะคะ หัวกลม ลากขึ้น ปากแหลม หลังคาโค้ง ลงมา จนสุดเลย หางม้วน ชึบ อีกตัวหนึ่งนะคะ หัวกลม ขึ้น ปากแหลม หลังคาโค้ง ลงมา หางม้วน ชึบ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ คำศัพท์ที่มีตัวดอชดา อ่านว่า มงกุฎ มงกุฎ นี่ไง เป็นรูปมงกุฎแบบนี้ ต่อมานะคะ ราษฎร ราษฎร ราษฎรก็คือประชาชน ราษฎรแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆไประบายสีรูปดอชดา รูปมงกุฎ แล้วก็รูปราษฎรนะคะ ต่อมา มาดูด้านนี้ ตัวนี้ชื่อว่าตอปะตัก อ่านตามคุณครูนะคะ ตอปะตัก ออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ ตอปะตักตอ ตอปะตักตอ มาดูกันนะคะว่าตอปะตักเขียนยังไง เริ่มจากลากเส้น ฝึกลากเส้นนะคะ หัวกลม ขึ้น ปากแหลม หลังคาโค้ง ตามลูกศรมาเลยนะคะ ตรงนี้จะแตกต่างกับดอชฎา ตรงที่หางจะหยิกหยักนิดนึง แล้วก็หางม้วนเหมือนกัน ชึบ อีกรอบหนึ่งนะคะ หัวกลม ชึบ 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 เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เขียนตามรอยประกัน เริ่มจากหัวกลม ขึ้น ชึบ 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 อีกรอบหนึ่งนะคะ หัวกลม ชึบ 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 อ่า เดี๋ยวเรามาลองฝึกเขียนดอตอประตักโดยที่ไม่มีรอยประกันนะคะ หัวกลม ขึ้น ชึบ ชึบ อ่า ตรงนี้หยักนะคะ ชึบ หางม้วน ชึบ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ หัวกลม ขึ้น ชึบ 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 อ๋อ เดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์ที่มีตัวตอประตักอยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้อ่านว่ากุติ กุติ กุติก็คือที่อยู่อาศัยของพระที่อยู่ในวัดนะคะ ต่อมาปฏิทิน ปฏิทิน ปฏิทินก็คือตัวกระดาษที่บอกวันที่บอกเดือนนะคะ บอกวัน ให้เด็กๆระบายสีตัวตอประตัก กุฏิ แล้วก็ปฏิทินให้สวยงามนะคะ การบ้านวันนี้จะมีอยู่สองแผ่น ตัวดอชฎา ตอประตัก สองตัวนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียน ฝึกอ่านออกเสียง แล้วก็เราจะได้อ่านไปพร้อมๆกัน ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ดอชฎาดอ ดอชฎาดอ ตอประตักตอ ตอประตักตอ วันนี้มีแค่สองแผ่นนะคะ ตั้งใจทำการบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ